มาครับวันนี้เรามาขัดเส้นตอกกันนะครับ เป็นงานเส้นตอกก้านลานนะครับ ขัด ด้วยกระดาษทรายนะครับเนี่ย เตรียมไว้นะครับเพื่อจะทำเป็น เส้นตอกนะครับ เตรียมไว้จะทำเป็นตอกสั่นหนูนะครับ ขัดเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ พอดีนี่นะครับ ก้านลานที่เรามีนะครับเนี่ย เราก็เตรียมไว้แล้วก็ขัดไว้นะครับ ก็ เราก็ขัดไปนะครับ ขัดหลายครั้งก็เส้นตอกก็ยิ่งเนียนยิ่งเรียบนะครับ อ่า นี่ก็จะได้แล้ว หนึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับเนี่ยซึ่งนับไปแล้วนะ เป็นคู่หนึ่งนะครับเนี่ย เสร็จไปหนึ่งครับแล้วก็ขัด ขัดไปเรื่อยนะครับ ขัดนี่คือถูขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถูขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่มีย้อนกลับนะครับถ้าย้อนกลับเส้นตอกจะหักนะครับ เราก็ถูขึ้นบนอย่างเดียวแบบนี้เลย
ได้หลายอยู่
หืม เบิดแล้ว ท่านกินก็จะกินเที่ยวรุ่นแล้วลูก ได้สี่หาตัวนึง ถูแบบนี้เลยนะครับ ถูขึ้นอย่างเดียวนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ คือเรายิ่งยิ่งขัดหลายครั้งมันก็เส้นตอกก็ยิ่งเนียนนะครับก็จะยิ่งเรียบนะครับ เสียงก็จะดีนะครับ อย่างน้อยๆก็ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ครั้งนะครับยิ่งเจ็ดแปดครั้งก็ไปก็ยิ่ง ก็ยิ่งดีนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ โอเคก็เสร็จไปอีกอันนึงนะครับ อีกคู่นึงนะครับก็เป็นอันที่สองแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เสร็จไปสองอันแล้วนะครับนี่ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะขัดอีกนะครับอ่ะจัดไปครับ